UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด line55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะจ๊ะ ในคลิปนี้ครับเรามาพูดถึง stage วิ่งกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยผมแทบจะไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับ stage วิ่งเลยนั่นเองนะครับ จะทำเนี่ยแบบไม่กี่คลิปเนาะที่ผ่านมานั่นเองเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดู stage วิ่งกันบ้างนะครับ ในรอบนี้เป็น stage วิ่งธาตุไฟนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้นะจ๊ะใครที่ไม่รู้ว่ารอบนี้ศัตรูเป็นธาตุอะไรเนี่ยนะครับ เราดูจากในรูปภาพในหน้านี้ก็ได้นะครับ ในหน้านี้เห็นไหมนี่ มันก็จะโชว์เป็นรูปสีแดงๆนะครับ ถ้าสีแดงๆแบบนี้ครับก็คือศัตรูเนี่ยจะเป็นธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับ พวกบอสไอ้พวกตัวกีกี้ทั้งหลายเนี่ยนะครับจะเป็นธาตุไฟทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นธาตุน้ำธาตุไม้เนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวกับสีฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะแสดงธาตุตามสีเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดตัวนะครับไปลง stage วิ่งเนี่ยนะครับเราก็จะต้องจัดทีมที่มันสอดคล้องกันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำกันเล็กน้อยละกันนะ ตัว stage วิ่งนะครับมันก็จะสามารถใช้ตัวบินได้ 2 ตัวนะครับ เหมือนตัว stage PVP นะครับตัวทั่วไปเนาะปกติเลยนะครับ ก็จำกัดเอาไว้ 2 ตัวแต่จริงๆแล้ว ตัวที่ตีป้อมได้เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันก็ตัวบินก็ตีไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นตัวไหวพริบนั่นเองนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมไหวพริบถึงตีป้อมได้แรงนะครับ อันนี้คือไม่นับ PVP นะ PVP เนี่ยไหวพริบจะยังแบบตีป้อมไม่ค่อยเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในป้อมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อม stage พิเศษนะครับ ป้อม stage หลักครับ หรือว่าเป็นป้อมนี่ใน stage event เนี่ยนะครับสายไหวพริบจะตีแตกง่ายมากนะครับ อันนี้คือเราจะต้องแบบต้องย้อนไปแบบไกลหน่อยนะครับ ในอดีตนะครับของ LINE Rangers เนี่ยนะครับทุกป้อมนะครับในอดีตนะทุกป้อมของ LINE Rangers เนี่ยนะครับ จะพูดกันจะแข็งมากนะครับจะแข็งมากเพราะว่าแต่ละป้อมเนี่ยมีเลือดนะครับมีเลือดหรือว่ามีเกราะของพลังโจมตีกายเยอะมากครับ แล้วก็ต้องใช้พลังโจมตีกายเท่านั้นถึงจะตีป้อมได้นะครับ อันนี้คือเป็นยุคก่อนๆของ LINE Rangers เลยครับ ถ้าเราจะตีป้อมให้แตกนะครับ เราต้องเน้นไปที่สายว่องไวนะครับ ต้องเน้นที่ความเร็วในการโจมตี แล้วก็พลังโจมตีของสายว่องไวเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด ป้อมมันก็จะแตกง่ายขึ้นนะครับ แต่อัปเดตมาปัจจุบันนะครับ ปี 2 ปีหลังๆมาเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ไหวพริบในการตีป้อมนะครับ เพราะว่าเหมือนป้อมใน ในเกมเราเนี่ยนะครับตัวเกราะป้องกันของไหวพริบเนี่ยของพลังเวทเนี่ยมันไม่มีนะครับมันจะมีเกราะป้องกันของตัวค่าพลังโจมตีกายเยอะมากนั่นเองนะครับแต่ว่าพลังป้องกันเวทเนี่ยไม่มีเลยนะครับทำให้สายไหวพริบเนี่ยตีป้อมเข้าแรงมากแล้วก็แบบแป๊บเดียวแตกได้เลยนั่นเองนะครับก็เลยนิยมใช้ไหวพริบในการตีป้อมกันนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองทดสอบดูได้ครับระหว่างเอาสายว่องไวไปตีป้อมนะครับกับเอาสายไหวพริบไปตีป้อมนะครับอะไรจะแตกง่ายกว่ากันนะครับก็ต่อไปก็ต้องไปลองทดสอบดูเองนะเผื่อใครไม่รู้นะทีนี้เนี่ยใน stage event เราเนี่ยเราจะใช้การตีป้อมนะครับเพื่อวิ่งผ่านนะครับเพื่อวิ่งไปให้ได้ระยะไกลที่สุดนะครับก่อนที่ เราจะวิ่งไปได้เนี่ยเราต้องโจมตีศัตรูต้องฆ่าศัตรูแล้วก็ต้องตีป้อมให้แตกเราถึงจะสามารถข้ามไปได้นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องใช้ไหวพริบให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อที่จะตีป้อมให้ได้เร็วๆนั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับใน collabo รอบนี้เนาะนะครับอะไรนะ collabo มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ชื่อ collabo ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรครับ รอบนี้เนี่ยผมเปิดได้ตัว buff collabo นะครับไปถึง2ตัวเลยถ้าถามว่าเฮ้ยพี่ตัว buff collabo คืออะไรโอ้แบบอันนี้มีคำถามมานะครับต้องอธิบายนิดนึงนะครับตัว buff collabo นะครับหมายถึงตัว ranger นะครับถ้าเราใช้ตัว ranger เหล่านี้นะครับใน stage นะครับใน stage นี้นะครับเราก็จะสามารถได้ buff คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นผมใช้เนี่ย ผมใช้ไป3ตัวนะครับมันก็จะได้ buff เป็นเพิ่มขึ้นตัวละ 0.1 นะครับถ้าผมมีตัว collabo เนี่ยเอามาลงในอีเวนต์นี้ใน stage เนี้ยนะครับ3ตัวมันก็จะบวกเป็น 0.3 นั่นเองนะครับเนาะเป็นคะแนนแบบเพิ่มขึ้นนี่นะครับถ้าใครนะครับเปิดได้เยอะนะครับก็จะยิ่งมีตัว buff คะแนนเยอะนั่นเองคะแนนมันจะแบบคะแนนมันจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปนะครับสูงสุดก็ใส่ได้ตามที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับถ้าใครแบบเป็นผู้เล่นที่แบบโอ้โหเปิดแบบกาชาถล่มทลายนะครับหรือว่าคนที่เขาเล่นแบบจริงจังนะครับแบบวิ่งแบบจริงจังเลยเนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้ได้ทุกตัวแล้วทำทุกร่างมาวิ่งนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้ครับตัวเคียวกะครับ ultra hyper 9ดาวครับตัวเทนกะครับ ultra hyper 9ดาวครับตัว ชื่ออะไรนะ เอาบะนะครับเอาบะก็ ultra กับ hyper ครับ ตัวอะไรอะฮิมารินะครับก็3ร่างแล้วก็ตัวชูชูก็3ร่างนะครับก็จะใช้ buff ได้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับก็จะได้ buff ทั้งหมด14ตัวนะครับก็คูณ 0.14 ไปนั่นเองเอ้ย ก็น่าจะใช่มั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่า มัน buff สูงสุดเนี่ยได้กี่ตัวนะครับไม่แน่ใจว่าแค่10ตัวหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะสำหรับการ buff stage วิ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่านะครับบางทีเนี่ย collabo มันไม่ได้เก่งครับแต่แค่เอาเปิดมาเนี่ยเพื่อมาเอา buff ใน stage วิ่งเฉยๆนะครับมันจะได้คะแนนที่แบบพุ่งทะยานขึ้นนั่นเองนะครับอย่างผมตอนนี้เนี่ยก็ได้ตัวเคียวกะมา2ตัวเลยนะครับก็เรียกว่าเกมจะแจกอะไรเยอะแยะไม่รู้นะครับเทนกะไม่ยอมออกนะครับออกกับเคียวกะ มันให้มาก็เอาฮะเก็บมาวิ่งได้นะครับก็เป็น buff collabo 4ตัวครับตัวแจกฟรี2ตัว2ล่างแล้วก็ตัวเคียวกะ2ตัว2ล่างนั่นเองนะครับผมส่วนตัว Ranger ที่ผมใช้ในวิ่งนะครับ stage วิ่งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนอกเหนือจากตัว buff แล้วเนี่ย buff คะแนนนะ stage วิ่ง collabo เราก็จะใช้เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำซะส่วนใหญ่เลยนะครับอย่างเช่นใครบ้างครับชากะฮะนี่ ชากะมายะชากะ ultra ไอชากะ hyper นะครับ9ดาวตัวโพไซดอนนะครับรูเดียสเห็ดพิษดาวินชีนะครับยามาโตะนะครับฟิตเห็นไหมคือแต่ละตัวนะครับเราจะเน้นเป็นตัวธาตุไม้ที่เป็นไหวพริบที่มี damage skill ที่ มีพลังโจมตีเวทสูงๆนะครับหรือว่าเป็นบางตัวที่มี buff วิ่งเร็วก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างเช่นตัวดราเคนนะครับดราเคนมี buff วิ่งเร็วผมก็ใช้ดราเคนนาฬิกาปู่ใช้ได้ครับเอามาแทรก ตัวอนุบิสครับมี buff วิ่งเร็วเนาะนะครับมายะมี buff วิ่งเร็วนะครับแล้วก็ใครอีกฟิตมี buff วิ่งเร็วครับยามาโตะก็มี buff วิ่งเร็วนี่เห็นไหมแล้วก็โพไซดอนเนี่ยนะครับแอบเสริมเข้ามานะครับโพไซดอนจะเป็นตัวละครสาย ว่องไวธาตุน้ำที่เรียกได้ว่าวิ่งได้เร็วมากนะครับใน stage วิ่งเนี่ยโพไซดอนธาตุน้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างฮิตมากๆกันนะ ไปเดี๋ยวไปลองวิ่งกันครับว่าผมจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมวิ่งมาแล้วตามที่คะแนนที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนาะแล้วก็ผมเนี่ยนะครับได้คะแนนสูงสุดก็คือเป็นแสนเลย <laughs> คือแบบ เฮ้ยไม่ใช่ดิหน่วย10ร้อยพันหมื่นได้คะแนนก็คือเป็นหมื่นเลยนั่นเองนะครับต่อ1รอบเอ๊ะ เดี๋ยวนะคะแนนมันได้เป็นแสนไม่ใช่เหรอที่ผมเคยได้ เอ๊ะผมจำไม่ได้แฮะนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะคือผมใช้คูณ10ไปนะครับก็ทำให้คะแนนเนี่ยมันได้แบบสูงมากกันเองนะครับแล้วยิ่งในบางรอบเนี่ยนะครับถ้าเราได้ item ดีๆจากการตีป้อมเนาะเราก็จะสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันผมกด auto ไปเลยนี่นะครับแน่นอนว่าถ้าเรากดเองนะครับถ้าเรากดเองเนี่ยนะครับมันก็จะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าเราปล่อย bot เนี่ย bot มันจะใช้ item แบบมั่วซั่วเนาะมันก็จะได้คะแนนไม่เยอะ นี่ไมกี้ครับเอายามาโตะมา buff วิ่งเร็วเห็นไหมนี่ช่วยกัน buff ครับ ตีป้อมตีป้อมไกลทองมา buff วิ่งเร็วด้วยไกลทอง หมุนเทียนไปนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่การแบบ buff หมุนเทียนของเขานี่เลยพอใช้สายไหวพริบนะครับตัวศัตรูเนี่ยก็จะตายง่ายขึ้นจาก damage skill ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งเรานะครับก็จะสามารถจะเรียกว่าไงดีอ่ะนะครับจะกำจัดศัตรูได้จะกำจัดศัตรูได้จาก damage skill แล้วก็จะสามารถตีป้อมได้แบบรวดเร็วด้วยนั่นเองนะครับโอ้ยรอบนี้โชคดีนะเนี่ยได้นาฬิกา2ชิ้นเลย ไม่ใช่นาฬิกาไอตัวรองเท้าพูดผิด เอาฟิตมา buff เอาฟิตมา buff กดอมตะในป้อมนี้เพื่อป้องกันโอเคนะเวลาเหลือเยอะครับประมาณ30วิเราน่าจะถึงป้อม700หรือเปล่าต้องมารอดูกันครับตอนนี้คือแล้วแต่ดวงเลยครับตอนนี้ อันนี้คือในกรณีที่เรากดเองแล้ว จะเรียกว่าไงดีอ่ะ แล้วแบบดวงมันดีนะครับดวงมันได้ item เนี่ยดีด้วยนะครับได้วิ่งไปถึง2อันเลยเนาะมันก็จะวิ่งได้ไกลหน่อย โอเคตีป้อมตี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  จึ๊บบอสนะครับบอสก็คือไอ้ตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันมี buff โอ้โหได้วิ่งแล้วมันมี buff อมตะนะครับบางทีเนี่ยมันจะถูกยื้อนานหน่อยเพราะว่าบอสเนี่ยมันติดอมตะนั่นเองนะครับแต่ถ้าบอสไม่ยอมติดอมตะแบบโอ้โหวิ่งแล้วถ้าบอสไม่ติดอมตะนะครับเราก็จะสามารถทะลุทะลวงไปได้ไกลหน่อย เฮ้ยป้อม800ป่ะเนี่ย โอ้โหนี่สถิติใหม่เลยเนี่ยโอเคนะครับโอ้โหมาเล่นอัดคลิปพอดีเลย โอ้โหสถิติน่าจะเยอะสุดเลย นี่ไงคะแนนครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนครับ111,030นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเยอะมาก โอ้โหแบบหุย <laughs> เราไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับอันนี้คือเนื่องจากว่าเราวิ่งได้ระยะทางไกลนะครับแล้วก็เราได้คูณคะแนนจาก unit buff นั่นเองเห็นไหมทุกคนเห็นไหมในหน้าจอครับ unit buff 4นะครับก็เป็น 1.4 นั่นเองนะครับก็หมายถึงตัว buff collabo นะครับในรอบนี้ที่ผมใส่ไป4ตัวเนาะมันก็เลยจะ buff ให้เป็น1ให้เป็นแบบ 0.4 นะครับเพิ่มมาถ้าใครมียิ่งมีเยอะเนี่ยคะแนนมันจะยิ่งคูณไปเยอะพอมันคูณไปเยอะเนี่ยนะครับคะแนนก็ยิ่งสูงขึ้นแล้วก็เวลาวิ่งแต่ละรอบเนี่ยคะแนนก็จะได้มากกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับผมโอ้โห ได้โคตรเยอะเลยอ่ะได้เป็นแสน ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม เมื่อกี้มันได้รองเท้าเยอะมากนะครับถือว่าดวงดีเลยเอาไปอีกหนึ่งรอบครับ ผมมีคนถามว่าไอพี่จะวิ่งแบบ stage วิ่งแบบจริงจังเอาเกียร์เมื่อไหร่นะครับผมก็จะบอกว่าก็น่าจะอีกนานนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์นะแล้วก็ขนนกผมก็ใช้แบบทุกเดือนนะครับผมไม่ได้รีด่านขนนกด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีขนนกเนี่ยสะสมเอาไว้เยอะขนาดนั้นที่พอจะวิ่งเนาะต่ำอย่างต่ำๆเนี่ยนะครับ top 10เนี่ยก็น่าจะประมาณ 200,000 นะอะ 200,000 นี่คือแน่ๆแบบอยู่หมัดเลยอะนะครับ top ไม่ใช่ top 10 top 100 top 100พูดผิด top 100เนี่ยต้องอย่างต่ำประมาณ 200,000 อะนะครับที่เราสามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะครับบางรอบเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะมากบางรอบอาจจะประมาณ 150,000เอาได้รองเท้าเยอะมาก บางรอบประมาณ 150,000 ก็ได้แล้วแต่ผมว่า 200,000 เนี่ยประมาณแบบพอดีแล้วนะครับติด top 100อะไรอย่างงี้นะครับเอาเกียร์7ดาวเนาะ โอ้โหแล้วเรามาเจอป้อมนี้โดยที่เราไม่มี buff โล่เลย อ่ะแต่เรามีตัวปล่อยได้อยู่ครับ ใน stage ด่านวิ่งเนาะนะครับก๊อปปี้ลำนำ summon ไม่ติดนะครับไม่ติดนะมันเป็น stage พิมันเป็น stage แบบที่มันห้าม skill พวกนี้เนาะถึงตัวละครเราจะมี skill นี้ออก skill นี้ก็ตามแต่ก็มันก็จะไม่ติดผลนะครับเนาะ ได้วิ่งอีกไหม โอ้โหได้เป็นแบบอันนี้โอเคไม่เป็นไร ไปถึงป้อมครับ แล้วเราก็จะใช้นี่แน่ item นี้นะครับถ้าใครไม่อยากยิงใส่ศัตรูเนาะถ้าเรายิง item ไอ้อะไรนะพลุเนี่ยใส่ศัตรูเนาะศัตรูมันจะชะงักและกระเด็นถอยหลังไปนิดนึงแต่ว่าถ้ายิงใส่ป้อมเนี่ยป้อมมันจะลดเลือดป้อมมันจะลดไปหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะนี่เห็นไหม ถ้าเรากดใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูมันจะ กระเด็นถอยหลังนิดนึงนะเฮ้ยรอบนี้ก็ได้729อ่ะเป็นแสนปะเนี่ยโอ้โหได้อีกเป็นแสน แบบ สายไหวพริบผมมันเยอะนะทุกคนนะ <laughs> พอสายไหวพริบผมในการวิ่งเนี่ยมันเยอะนะครับของธาตุน้ำเนี่ยแล้วก็มีตัว buff เยอะๆเนี่ยคะแนนก็เห็นไหมได้เยอะมากต่อแต่ละรอบนั่นเองนะครับในรอบนี้เกียร์วิ่งเนี่ยมันเป็นเกียร์ธาตุแสงเนาะแล้วก็ top 100เนี่ยมันเป็นเกียร์อัพเกรดธาตุมืดนะครับถ้าใครไม่อยาก ไปเสี่ยงกับกาชานะครับก็มาแข่งกันได้ใน stage วิ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองยังไงเนาะนะครับถ้าอยากแบบได้แน่ๆก็ไปเปิดให้ถึงการันตีครับได้รองเท้าหรือถ้าแบบอยากได้แน่ๆจากการวิ่งนะครับก็ลงทุนกันให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมก็เชื่อว่าไม่ว่าทางไหนนะครับมันก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเกมก็ได้รายได้เท่าๆกันแหละเนาะโดยแบบประมาณนะโดยเฉลี่ยนะครับใครที่ เข้ามาวิ่งเล่นใน stage นี้นะครับก็ลองใช้เทคนิคผมก็ได้ครับทั้งแบบกดเล่นเองก็ได้นะครับกดใช้เทมเองเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งได้ไกลมากขึ้นครับพยายามใช้ตัว buff วิ่งนะครับที่แบบมี buff ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับหรือแบบเป็นตัวไหวพริบธาตุน้ำเยอะๆนะครับเน้นไปที่ไหวพริบธาตุน้ำที่มันมี damage skill ที่มันมีพลังเวทโจมตีแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ buff โคโลโบเข้าไปเนาะมันก็จะทำคะแนนได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ผ่านเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะวะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ้าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า